สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้ค่ะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับทรงผมผู้หญิงนะที่เป็นลอนด้านหน้าสีทองเข้มๆแบบนี้นะคะใครที่อยากได้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆเด้อและของชิ้นนี้นะคะน้องๆก็แจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะยังลดช้าอยู่นะคะใครที่อยากได้พี่แป้งแนะนำว่าดูคลิปนี้ต้องรีบทำเลยนะคะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างและเมื่อน้องเข้ามาแล้วนะคะให้น้องทำการกด play ได้เลยนะคะมันจะคือ map เดียวกับครั้งที่แล้วที่แจกผมสีดำนั่นเองนะคะน้องจะเห็นว่าสัตว์เลี้ยงของพี่แป้งเนี่ยได้โตเต็มวัยเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งหมดสี่ตัวค่ะและครั้งนี้ quest จะไม่ต่างจากเดิมมากแต่จะยากขึ้นมานิดนึงใครที่ยังโตไม่เต็มวัยโอกาสที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะและ quest แรกในการที่น้องจะได้ทรงผมเนี่ยคือน้องๆจะต้องมีสัตว์เลี้ยงห้าตัวนะคะที่โตเต็มวัยเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะซึ่งจะไม่รวมกับครั้งที่แล้วที่น้องได้ทำสำเร็จไปแล้วเช่นครั้งที่แล้วนะคะเป็นทรงผมสีดำที่จะต้องเลี้ยงทั้งหมดสี่ตัวให้เป็นผู้ใหญ่สมมุติว่าน้องๆเลี้ยงแล้วจนได้ผมไปแล้วเนี่ยน้องๆจะต้องเริ่มต้นในการเลี้ยงตั้งแต่ฟักไข่นะคะหรือ baby เนี่ยเป็นจำนวนห้าตัวให้โตเป็นผู้ใหญ่แต่สำหรับใครเนี่ยค่ะน้องๆที่ยังเลี้ยงไม่ถึงไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยครั้งที่แล้วก็ไม่ได้แล้วครั้งนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่ถึงวัยผู้ใหญ่นะคะน้องๆมีสิทธิ์ที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้มากๆเลยนะคะเพราะบอกแล้วว่าครั้งที่แล้วใครได้ไปต้องเริ่ม restart ใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะคะต้องเลี้ยงทั้งหมดห้าตัวและขออธิบายสำหรับผู้เล่นเก่าก่อนนะคะน้องๆสมมุติว่าเลี้ยงโตเต็มที่ไปแล้วนะคะทั้งหมดสี่ตัวครั้งที่แล้วครั้งนี้เนี่ยเราสามารถหาตัวที่แบบเออมันยังเป็น baby หรือไม่ฟักไข่ก่อนก็ได้นะคะน้องๆแล้วทำการเลี้ยงเหมือนเดิมใน step เดิมนะคะให้มันโตขึ้นเป็นห้าตัวแต่เราจะเลี้ยงได้ทีละสี่ตัวเท่านั้นนะคะน้องๆพยายามดูว่าของตัวเองเนี่ยมีตัวไหนที่เหมือนเออแอบโตมากที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะพอครบสี่ตัวนะคะน้องๆก็เลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะคะให้โตเป็นผู้ใหญ่จะครบห้าตัวส่วนคนที่ไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะบอกเคล็ดลับค่ะว่าทำยังไงบ้างสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะคะน้องๆพี่แป้งจะบอกก่อนว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะคือการที่ฟักไข่ตรงนี้นะคะน้องๆใครที่ยังไม่มีไข่ก็ทำการฟักโดยการที่เราไปฟาร์มเบอร์รี่มานะคะแล้วก็เอาเบอร์รี่เนี่ยค่ะมาเปิดไข่ทั้งหมดนะคะซึ่งใครที่มีแล้วก็เลี้ยงต่อไปส่วนใครที่ยังไม่มีทำการเอาไข่ออกมาทั้งหมดสี่ฟองก่อนนะคะแล้วเลี้ยงเขานะคะโดยการดูแลเขาสมมติเขาอยากอาบน้ำน้องๆก็พาเขาอาบน้ำนะคะโดยการกดเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะดูตามรูปค่ะจากนั้นเขาก็จะบอกอยู่ว่าตัวไหนต้องการความรักนะคะต้องการกอดตัวไหนหิวก็ให้อาหารเขาไปอะไรแบบนี้นะคะทำตาม quest ของเขาไปเลยซึ่งขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นไข่ก่อนนะคะน้องๆจะเห็นว่าเราเนี่ยจะได้ เอ็กซ์ พี มาทีละนิดทีละหน่อยนะคะในการที่น้องจะเติบโตขึ้นนะคะมันจะมีหลอดบอกอยู่นะคะซึ่งหากเราฟักมาแล้วนะคะน้องๆมันก็จะเป็นเหมือน feel แบบไข่ baby อะไรแบบนี้ซึ่งบอกเลยกว่าจะไปถึงขั้นผู้ใหญ่ที่ขั้นโตสุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากอย่างตอนนี้พี่แป้งก็ครบแล้วนะคะทั้งหมดสี่ตัวก็จะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะส่วนใครที่อยากได้พี่แป้งแนะนำว่าให้รีบทำตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่เห็นคลิปเลยนะคะน้องๆไม่งั้นของมันจะหมดก่อนนะคะเพราะมันต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย